สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่อง nuplechannel ค่ะ และนี่คือ Tarot Art จ้า pick a card มาอีกแล้วค่ะ ช่วงนี้ต้องขออภัยด้วยที่ถ้าเกิดใครรอคลิปยาวๆนะ ก็ต้องบอกว่าเปิ้ลยังไม่ค่อยมีเวลาเลยค่ะ ตอนนี้แบบยุ่งมาก แต่ก็อยากจะมาทำคลิปให้ ก็เลยโอเค มันอาจจะได้แค่คลิป pick a card เนาะที่มันแบบไม่ได้ยาวมากอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แต่ก็อ่ะโอเค ก็น่าจะช่วยให้แบบคนที่อยากจะรอดูคลิปต่างๆ ก็ได้ดูบ้างอะไรอย่างงี้เนาะ จะได้หายความคิดถึงกันนะ ก็ต้องขออภัยด้วย เดี๋ยวไว้เคลียร์งานทุกอย่างได้ มีเวลาว่างก็จะมาทำแบบจุกๆให้ก็แล้วกันเนาะ โอเค หัวข้อวันนี้นะ next move ของเขาในความสัมพันธ์นี้คืออะไร หมายความว่าสิ่งต่อไปที่เขาจะ action อะที่เขาจะลงมือทำมันคืออะไรเนาะ บางคนแบบเงียบๆนิ่งๆ คือแบบเราก็ไม่รู้ทิศทางว่าเขาจะทำอะไรต่อไปใช่ไหมเรามาดูกันค่ะว่าความสัมพันธ์นี้ของคุณกับใครคนนั้นที่คุณอยากรู้เนาะว่าความสัมพันธ์ของเราเนี่ยเขาจะ action ทำอะไร หลายๆคนอาจจะรอคอยให้เขา action อะไรบางสิ่งบางอย่างใช่ไหมเรามาเลือกกันค่ะว่าโอเค หลังจากนี้ไปเขาจะทำอะไรยังไงในเขาเรียก step ถัดไปก็แล้วกันนะ ซึ่งระยะเวลาเปิ้ลคิดว่ามันไม่เกินเดือนถึง3เดือนอะไรอย่างงี้เนาะที่เขาจะต้อง action ทำอะไรบางอย่างอะเรามาดูกัน 1 2 3 4 นะคะ อธิษฐานจิตถึงคนคนนั้นที่คุณอยากรู้ว่าคนคนนั้นเนี่ยกับเราเนี่ยขั้นตอนหรือ step ถัดไปที่เขาจะทำกับเราเนี่ยมันคืออะไรอะเลือกได้แล้วเราไปเริ่มกันเลยนะคะ4กองเหมือนเดิม มา กองแรกอันนี้คือ Card of Time นะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าระยะเวลาคือเมื่อไหร่เรามาดูค่ะ step ถัดไปที่เขาจะทำกับคุณคืออะไร ว้าว The Sun เลยเหรอ 3 เหรียญ แล้วก็ Mentor อันนี้คือ Hierophant นะคะ ว้าว แน่นอนเลยว่าตอนนี้เปิ้ลไม่รู้ว่าความสัมพันธ์ของคุณมันคลุมเครือไม่ชัดเจนมันมีความแบบไม่ค่อยได้คุยกันหรือว่าคุยกันก็จริงแต่ว่าคุณก็ไม่รู้ว่าจะออกซ้ายหรือออกขวาเนอะมันก็เป็นเรื่องปกติที่คุณเลยมาดู topic นี้ใช่ไหมว่าเฮ้ยเขาจะทำอะไรแปลว่าณปัจจุบันเนี่ยหรือก่อนหน้านี้ที่ผ่านมามันยังไม่ชัดเจนเพราะฉะนั้นสิ่งที่เปิ้ลเห็นใน move ถัดไปของเขา The Sun คือความชัดเจนค่ะแปลว่าคุณจะไม่คลุมเครืออีกต่อไปซึ่งถามว่ามันจะออกมาทิศทางไหนเดี๋ยวเปิ้ลจะเปิดไพ่เพิ่มให้นะคือ The Sun เนี่ยมันหมายความว่าชัดเจนแน่นอนแปลว่าแต่ว่ามันเป็นความสุขด้วยอะก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นไปได้ว่ามันจะเป็น action ที่คุณโอเคคุณพอใจเขาอาจจะเหมือนแสดงออกชัดเจนก็ได้นะว่าเขาจะพัฒนากับคุณหรือเขาจะอะไรยังไงมันจะมีการพูดค่ะใครที่เงียบหายกันไปหรือว่าแบบเดี๋ยวคุยเดี๋ยวหายสามเหรียญมันเป็นการตกลงพูดคุยกันเพราะฉะนั้นมันจะมีความชัดเจนจากการที่เขาพูดให้คุณฟังค่ะว่าเขาต้องการอะไรแล้ว Mentor หรือว่า Hierophant เนี่ยมันเป็นไพ่ของพระใช่ไหมมันเป็นไพ่ของ commitment ด้วยนะก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นไปได้เลยว่าเขาตัดสินใจว่าเขาจะเป็นแฟนกับคุณละสมมติตอนที่ความสัมพันธ์คุณคลุมเครือหรือว่าเพิ่งคุยกันมันเหมือนเขาจะบอกคุณอะว่าขั้นตอนต่อไปหรือ step ถัดไปคือมันไม่ใช่แค่เขา action แต่เปิ้ลคิดว่าเขาจะมีการปรึกษาหารือคุณด้วยบอกว่าเฮ้ยโอเค คุณจะโอเคไหมกับการที่เขาจะทำอย่างนี้ เขาจะขอคุณเป็นแฟนนะ เขาจะอยากขอคุณแต่งงานนะ เขาอยากจะแบบอะไรก็ตามอะไรอย่างเงี้ย ให้มันมีความชัดเจนมากขึ้นนะ เพราะว่า mentor มันคือไพ่แบบ สังฆราชาเนาะหรือเขาจะพูดคุยกับคุณในเรื่องธรรมะธรรมโม <laughs> ถ้าคนคนนี้เขาเป็นคนที่แบบธรรมะธรรมโมเขาอาจจะแบบมาคุยกับคุณในเรื่องเกี่ยวกับพระเกี่ยวกับแบบ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะเปิ้ลขอหนึ่งใบให้กับ mentor ค่ะ Magician เปิ้ลรู้สึกว่าเขาจะทำอะไรให้มันชัดเจนมากขึ้น Magician คือผู้รู้ทุกอย่าง ผู้ทำได้ทุกอย่าง เพราะฉะนั้นเขาจะตัดสินใจทำบางสิ่งบางอย่างกับคุณ Empress ชัดเจน เปิ้ลคิดว่าเขาจะไปทำทุกสิ่งทุกอย่างให้มันมีความชัดเจนขึ้น ถ้าตอนนี้ความสัมพันธ์ของคุณมันมีความไม่ชัดเจนนะ ถ้าคุณเป็นผู้หญิงเขามองว่าคุณเป็น Empress ของเขาก็คือแม่ของลูก อะไรแบบนี้ คนที่เหมาะสมที่จะมาเป็นคู่ของเขา เพราะฉะนั้นเปิ้ลเห็นว่ามันจะชัดเจนแน่นอน แปลว่าก่อนหน้านี้ไม่ว่าจะเป็นยังไง ถ้ามันเป็นรักสามเศร้า คาราคาซัง หรือว่าแบบก็ไม่ได้มีใครหรอก แต่เขายังรู้สึกไม่พัฒนาสักที มันอาจจะเป็นการที่เขาค่อยๆดูคุณอยู่ แต่ step ถัดไปคือเขาจะชัดเจนกับคุณแล้วค่ะว่าเขาเลือกคุณนะ เขาเหมือนแบบรู้สึกว่าคุณดีที่สุดแล้วอะไรเงี้ย แล้วเขาจะทำทุกอย่างเพื่อให้ได้คุณมา เขาจะทำทุกอย่างเพื่อให้ได้ commitment จากคุณนะ อันนี้คือ next move ของเขา อ่ะ ต่อมา ทำไมกองนี้มันดีจังเลยล่ะ ต่อมาไพ่ Card of Time นะคะ Tuesday ค่ะ เขาจะ action กับคุณวันอังคารนะ เขาบอกว่า start being creative นะ put down a marker อ่ะ แปลว่าเขาจะ คือดาวอังคารนะมันเป็นดาวแห่งการ ถ้าไม่ใช่วันอังคารมันคือดาวอังคารใช่ไหม ดาวอังคารมันคือการ action แน่นอน เพราะฉะนั้นเราถามว่า next move เขาจะทำอะไร มันจะเป็นการ action ค่ะ เขาจะต้องมีการติดต่อมา คือคุณอยู่เฉยๆได้เลยนะ คือเปิ้ลไม่ได้รู้สึกว่าคุณจะต้องทำอะไร เพราะเราถามว่า next move ของเขาจะทำอะไรใช่ไหม เขาจะเป็นคน action ไพ่ดาวอังคารคือไพ่ของการกระทำค่ะ เขาจะเป็นคนติดต่อคุณมาเอง เขาจะเป็นคนมาพูดคุยกับคุณเอง เขาจะเป็นคนบอกความชัดเจนกับคุณเองนะ ว่าจะทำอะไรที่ไหนอย่างไร ซึ่งอาจจะเป็นวันอังคาร หรืออาจจะเป็นอีก 3 วัน 3 สัปดาห์ 3 เดือนก็เป็นได้ เพราะมันเป็นเลข3เนาะ หรือเป็นวันที่ 3 ก็ได้ อาจจะเป็นวันที่ 3 เดือนหน้าอะไรแบบเนี้ย นึกออกไหมอ่ะ ให้รอเลยนะคะว่าประมาณนี้ นะ อุ้ย กองนี้ดีจัง <laughs> อ่ะ ต่อมากองที่2ค่ะ ใครเลือกกองที่2บ้าง อ่ะ เรามาดูกันนะคะ อันนี้หลบไปก่อน อ่ะ มา เขาจะทำอะไรใน step ถัดไปหลังจากนี้ 7 เหรียญ 4 ถ้วย Lovers เปิ้ลคิดว่าเขาก็จะแสดงออกให้คุณรู้นะ ว่าเขามีความแบบชอบคุณในเชิงแบบ คู่รัก คือที่ผ่านมาถ้าเกิดว่ามันเป็นเพื่อนๆ หรือมากกว่าเพื่อนแต่ไม่ใช่แฟนอะไรเงี้ย มันอาจจะมีการแสดงออกถึงความโรแมนติกอะไรเงี้ยชัดเจนมากขึ้นนะ เพราะมันเป็นไพ่ของการ unite เนอะ unity เงี้ย มันคือการที่แบบแสดงออกว่ารักว่าชอบ แต่ถามว่ามันจะมี move มันจะมี commitment เลยไหมเปิ้ลคิดว่าเขายังคิดคิดอยู่ next move ของเขาคือเขาก่อนหน้านี้ถ้าเขามองคุณเป็น choice ถ้าก่อนหน้านี้เขามองเขาว่าคุณเป็นแค่แบบเพื่อนคุยเป็นอะไรเงี้ย step ถัดไปที่เขาจะทำคือเขาจะเริ่มคิดพิจารณาคุณมากขึ้นว่าคุณเอ๊ะเป็นคู่ของเขาหรือเปล่านะเหมาะสมที่จะพัฒนาต่อไหมและมันก็จะมีการพูดคุยแบบจริงจังมากขึ้นถึงแม้ว่าเขาจะรู้สึกว่าเหมือนแบบก่อนหน้านี้อาจจะไม่ได้พิจารณาเขาจะเริ่มพิจารณาคุณมากขึ้นหรือเขาก็จะมานั่งคิดวิเคราะห์ว่า เหมือนไพ่7 7 7 7เหรียญนะคะกับไพ่4ถ้วยมันเป็นไพ่ของการนั่งคิดเนอะทบทวนว่าคุณเหมาะจะเป็นคู่รักของเขาไหมเพราะฉะนั้น step ถัดไปที่เปิ้ลเห็นคือเขาน่าจะคิด คืออาจจะไม่ได้เป็นการเหมือนแบบ แสดงออกหรือพูดอะมันอาจจะไม่ได้เป็นการพูดกับคุณว่าแบบเราเป็นแฟนกันนะนู่นนี่นั่นแต่คุณอาจจะเห็นพฤติกรรมเขาในเชิงหวานแหววมากขึ้นโรแมนติกมากขึ้นและเขาก็จะเหมือนสังเกตการคุณมากขึ้นว่าคุณเหมาะจะเป็นคู่รักของเขาไหมอะเปิ้ลคิดว่าเป็นแบบนั้นนะเดี๋ยวขอเปิดไพ่Unity เนี่ยค่ะว่าแปลว่าอะไร เขาจะพัฒนาคุณในเชิงคู่รักใช่ไหม8เหรียญอะมันจะมีการพัฒนาเห็นไหมมันจะ step up นะอย่างน้อย8เหรียญมันคือเป็นไพ่ของการพัฒนาจากก่อนหน้านี้ถ้าคุณกับเขาความสัมพันธ์คือคลุมเครือยังไม่ได้เป็นแบบอะไรที่แสดงออกชัดเจนว่าโรแมนติกหรือว่าเป็นแบบความรู้สึกแบบพิเศษแบบในเชิงมากกว่าเพื่อนอะไรเงี้ยเขาจะมีการแสดงออกมากขึ้นเพราะมัน8เหรียญมันเป็นการพัฒนาเนอะแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้เร็วนะนึกออกปะมันไม่ได้หวือหวาแบบไพ่ไม้เนอะไพ่เหรียญคือค่อยเป็นค่อยไปเพราะมันรู้สึกว่า step เนี่ยของเขามันคือการที่เขาคิดไปด้วยแหละก่อนหน้านี้ถ้าเขาคุยกับคุณนะมันเหมือนคุยเล่นๆ flirty flirty หรือว่าแบบอาจจะเหมือนคุยหลายคนแต่เปิ้ลคิดว่า step ถัดไปเนี่ยเขาจะไม่ได้คุยหลายคนแล้วนะเขาอาจจะเลือกที่จะมาโฟกัสคนเดียวแล้วตัด choice อื่นละแล้วเริ่มมานั่งคิดว่าคุณเหมาะกับเขาหรือเปล่าแล้วก็พัฒนากับคุณอ่ะนี่คือ next step ของเขานะที่เปิ้ลเห็นนะต่อมาเรามาดูไทม์ไลน์ของเขาบ้าง Aries ค่ะอาจจะเป็นช่วงวันที่นี้21เดือน3จนถึง20เดือน4แต่เรามาทำคลิปอันนี้มันเป็นเดือนมิถุนายนเนาะเพราะฉะนั้นมันอาจจะไม่ได้เป็นช่วงปีหน้าขนาดนั้นแต่มันอาจจะหมายถึงว่าเขาเป็นคนราศีเมษก็ได้นะหรือคุณเป็นคนราศีเมษก็ได้กับมันอาจจะเป็นช่วงนี้ค่ะเพราะมันเป็นเลข1เนาะมันอาจจะเป็นช่วงอีก1 week หรือว่าอีก1เดือนข้างหน้าก็ได้มันจะมีการ action เปิ้ลไม่ได้คิดว่ามันจะต้องไปไกลกว่านั้นเนาะเพราะว่าเปิ้ลบอกว่า next move ภายใน 1-3 เดือนเนี่ยอันนี้คือภายใน1สัปดาห์หรือภายใน1เดือนก็น่าจะเห็นและคุณหรือเขาก็อาจจะเป็นคนที่มี energy ของคนราศีเมษคือเป็นการ action ลงมือทำเนาะราศีเมษก็เป็นราศีของการที่แบบกล้าบุกกล้าลุยเหมือนกันเพราะฉะนั้นเปิ้ลก็รู้สึกว่ามันจะเห็นแหละว่ามันมีการขับเคลื่อนคุณอาจจะสัมผัสได้เนาะเปิ้ลไม่ได้คิดว่าเขาจะพูดกับคุณตรงๆนะว่าเรามาเป็นแฟนกันเขายังไม่ได้พูดคุยตกลงกับคุณขนาดนั้นแต่คุณจะสังเกตเห็นว่าเขาอาจจะเริ่มตัด choice ทิ้งหรือว่าเขาเริ่มพัฒนากับคุณในเชิงว่าเฮ้ยทำไมชวนไปกินข้าวชวนไปเดทหรือมีความหวานแหววอะไรมากขึ้นประมาณนั้นนะคะอันนี้คือ next move ของคนที่เลือกกองที่2ค่ะต่อมากองที่3นะมาค่ะ สิ่งที่เขาจะทำต่อไปคืออะไร The Fool ชวนไปเที่ยวเหรออ่ะ2ดาบค่ะแล้วก็8ถ้วยอ่ะเป็นไปได้นะ ใครที่แบบว่าถ้าคุณเป็นเดทออนไลน์คุณยังไม่เคยเจอกันเลย next move คือการมาเจอกันเขาจะชวนคุณไปเที่ยวหรือว่าคุณจะได้ไปเจอกันอะไรแบบนี้เป็นไปได้เพราะมี2ดาบเนอะมันเป็นไพ่ของ The Fool คือการเที่ยว8ถ้วยคือการไปเดินทางท่องเที่ยวแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะถ้าเกิดก่อนหน้านี้มันมีความสับสนลังเลใจว่าเฮ้ยจะใช่ไม่ใช่จะพัฒนาดีหรือไม่พัฒนาดีอะไรเงี้ยมันจะมีความชัดเจนนะ2ดาบมันเป็นไพ่ของการคิดใช่ไหม next move ถัดไปอ่ะมันคิดว่าโอเคเขาอาจจะบอกคุณ ว่าอ่ะเราไปเรื่อยๆก่อนนะยังไม่ได้พัฒนาจริงจังนะเพราะว่าจาก The Fool ก็ต้องบอกว่า The Fool เป็นไพ่ที่ให้อิสระเนาะอาจจะยังไม่ได้ commitment แต่เป็นการมองโลกในแง่ดีค่ะแปลว่า มันมีได้หลายเคสเคสที่หนึ่งอย่างที่บอกตอนแรกว่าถ้าคุณสองคนไม่เคยเจอหน้ากันเลยมันมีโอกาสที่ next move คือการมาเจอกันและอาจจะมีการไปท่องเที่ยวกันนะส่วนถ้าเกิดใครเคยเจอกันละอาจจะเจอในที่ทำงานนู่นนี่นั่นแล้วยังไม่เคยไปเดทมีโอกาสที่ step ถัดไปคือการไปเดทค่ะเพื่อที่จะพิจารณาว่าไอ้ก่อนหน้านี้ที่เราสับสนลังเลว่าจะเป็นยังไงต่อไปพอได้เดทแล้วมันอาจจะตัดสินใจได้ว่าจะทำยังไงต่อเพราะฉะนั้น step ถัดไปสำหรับคนที่ไม่เคยนัดกันคุณจะได้ไปเดทได้ไปเที่ยวกันเพื่อจะได้ตัดสินใจได้ค่ะว่าความสัมพันธ์นี้มันจะยังไงเนาะส่วนถ้าเกิดใครไปเดทไปเที่ยวอะไรกันมาแล้วเนี่ยเปิ้ลคิดว่าเขาจะได้พิจารณาค่ะว่าเราเข้ากันได้ไหมสองดาบมันเป็นไพ่ของการปรับจูนเนาะว่าถ้าเราสองคนมี conflict กันคือมีความแตกต่างกันเยอะๆเราจะเข้ากันได้ไหมหรือก่อนหน้านี้ถ้าคุณสองคนเคยทะเลาะกันแล้วมี conflict กันอ่ะการเที่ยวครั้งนี้มันอาจจะทำให้ความสัมพันธ์มันดีขึ้นหรือมันชัดเจนไปเลยว่าคุณสองคนจะไปต่อหรือเปล่าเพราะไพ่8ถ้วยก็เป็นไพ่ของการที่หันหลังไปด้วยเหมือนกันเนาะเพราะฉะนั้นกองเนี้ยเปิ้ลคิดว่าแล้วแต่คนแล้วแต่เคสถ้าอย่างที่บอกเนาะไม่เคยเจอกันจะได้เดทได้เจอได้คุยกันเพื่อที่จะมาพิจารณาว่าเราจะไปต่อกันดีไหมนะซึ่งมันจะออกมาอย่างนี้เลยค่ะว่าโอเคถ้ามันดูน่าสนใจก็จะไปต่อแต่จะไปต่อแบบอิสระแต่ถ้าเกิดว่าดูแล้วทรงมันไม่โอเคก็อาจจะต่างคนต่างแยกย้ายแบบนี้ก็เป็นไปได้จะได้ไม่เสียเวลากันและกันนะคะอ่ะ มาขอขยายหน่อยก็ได้อะ2ดาบคืออะไรคะ2ดาบในที่นี้คืออะไรมีความงงเหมือนกันนะ2ดาบในที่นี้คืออะไรเอ่ย9ถ้วย9ถ้วยก็คือนั่นแหละอาจจะนัดเดทกันหรือว่ามันมีความแบบยังเลือกไม่ได้ก็ได้นะก็เลยรู้สึกว่าเขาอาจจะเป็นคนมี choice หรือคุณเป็นคนมี choice ก็ได้เขาก็เลยรู้สึกว่าอาจจะแบบให้อิสระก่อนอะใต้สำรับเป็น3เหรียญด้วยคือเป็นการพูดคุยกันก่อนหน้าเนี่ยถึงบอกว่าถ้าไม่เคยเจอหน้ากันเลยมันเหมือนกับว่าโอเคอยากจะเริ่มพิจารณาแล้วจะมีการพูดคุยมากขึ้นนัดเดทนัดเจอนัดเที่ยวอะไรแบบเนี้ยให้มาเจอกันมากขึ้นเพื่อเรียนรู้ทำความรู้จักเนอะก่อนหน้านี้มันอาจจะแบบไกลๆกันไม่ได้คุยกันอะไรอย่างงี้เนาะแล้วก็มาพูดคุยเพื่อปรับทัศนคติกันค่ะว่ามันสามารถไปได้ไหมเพราะว่าเปิ้ลคิดว่าคนที่เลือกกองนี้คุณมีความแตกต่างกันอาจจะอยู่ไกลกันต่างชาติต่างภาษา คนละจังหวัดยังไม่ได้เจอหน้ากันเลย หรือวิธีคิดทัศนคติต่างๆ มันมีความไม่เหมือนกัน ซึ่งต้องปรับจูนเข้าหากัน พอมันต้องปรับจูนกันอะถ้าเกิดมาเจอกันแล้วอะถ้ามันมีคอนฟ lict เยอะเปิ้ลก็คิดว่าเขาจะบอกว่าอ่ะงั้นค่อยๆคุยกันไป ไม่ต้องรีบ หรือถ้ามันดูเข้ากันไม่ได้จริงๆเปิ้ลก็คิดว่าเขาก็กับคุณนะ ก็อาจจะตกลงว่าโอเคงั้นเราก็แบบ ให้อิสระกันเนอะต่างคนต่างลอง open ไหมไปคุยกับคนอื่นดูไหมอะไรแบบนี้แล้วมันอาจจะดีกว่าก็เป็นไปได้นะคะ ต่อมา card of time บ้างว่าอะไร action นี้จะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ เลข 5 ค่ะ แปลว่าอาจจะเป็นวันที่ 5 ก็ได้นะ 5 วันหรือ 5 สัปดาห์แบบนี้ก็ได้ เดือนพฤษภาเลยมาแล้วเนอะเพราะฉะนั้นก็ไม่นับนะเปิ้ลก็จะคิดว่าภายใน 5 วัน 5 สัปดาห์หลังจากนี้นะคะหรือว่าวันที่ 5 เนี่ยเราทำคลิปกันเนี่ยเดือนมิถุนายนค่ะเปิ้ลก็คิดว่าอาจจะเป็นวันที่ 5 กรกฎาคม วันที่ 5 สิงหาคม วันที่ 5 กันยายน ซึ่งไทม์ไลน์เปิ้ลจะไม่เกิน 3 เดือนจากนี้เนาะส่วนถ้าเกิดใครมาดูทีหลังนะ คลิปนี้เป็น timeless แปลว่าวันที่ 5 ของเดือนถัดไปแบบนี้ก็เป็นไปได้หรือ 5 วันหรือ 5 สัปดาห์ นับจากวันที่คุณมาดูคลิปได้เหมือนกันนะคะโอเค อันนี้กองที่ 3 ต่อมากองที่ 4 ค่ะ กองที่ 4อ่ะมาดูกันว่า next move นะ หรือ next step ของเขาที่เขาจะทำกับคุณคืออะไร 1 เหรียญ justice surrender ทำไมเป็น surrender ล่ะ surrender อันนี้คือเป็น hanged man นะคะ มันเหมือนเป็นการเริ่มต้นนะที่ชัดเจน แล้วก็ justice ด้วยให้ความยุติธรรมด้วยแปลว่าสิ่งถัดไปที่จะเกิดขึ้น ถ้าตอนนี้สิ่งที่คุณได้รับอยู่มันคือความไม่ยุติธรรม มันจะมีความยุติธรรมเกิดขึ้น แต่ว่ามันอาจจะเป็นอย่างช้าๆนะ มันอาจจะเป็นการเริ่มต้นเหมือนพูดคุยกันเพื่อหาทางที่แบบ win-win ทั้งคู่อะนึกออกปะทำยังไงให้มันแบบ ไม่แย่ไม่เสียเปรียบ ไม่รู้สึกแย่กันทั้งสองฝ่ายอะไรแบบนี้นี่คือสิ่งถัดไปที่จะทำเนอะสำหรับความสัมพันธ์นี้ คือมีการตกลงพูดคุยกันแหละ แล้วมันอาจจะมีการเริ่มต้นใหม่ค่ะ ถ้าก่อนหน้านี้มันไม่โอเค คุณเป็นแฟนกันใดๆก็ตามไม่โอเค การเริ่มต้นใหม่ในที่นี้คุณอาจจะเลือกที่จะเริ่มต้นมาเป็นเพื่อนกันก็ได้นะเพราะว่า1เหรียญนะมันหมายถึงการที่แบบอ่ะยังมาเริ่มต้นสานสัมพันธ์กันใหม่ ซึ่งอาจจะเปลี่ยนรูปแบบไปค่ะ ถ้าคนเคยเป็นแฟนเคยแต่งงานกันก็อาจจะมาเป็นเพื่อนกัน เพราะว่าต้องดูแลลูกก็ได้ ส่วนใครถ้าแบบเป็นคนคุยคนที่แบบเพิ่งคุยกันยังไม่พัฒนา ก็อาจจะสามารถ convert มาเป็นการพัฒนาก็ได้ มันเป็นการเปลี่ยนแปลงความสัมพันธ์ในอีกรูปแบบหนึ่งใช้คำนี้แล้วกันเนอะแต่เป็นการเริ่มต้น เพราะฉะนั้นมันจะเริ่มแบบช้าๆ แล้วก็ให้ความยุติธรรม เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครเป็นคนคุย หรือว่ายังไม่ได้ชัดเจน มันจะมีความชัดเจน Justice คือให้ความยุติธรรมกับคุณอะถ้าตอนนี้คุณรู้สึกว่าอะไรก็ตามนะ รู้สึกแบบทำไมฉันถูกเอาเปรียบนู่นนี่นั่น มันจะมีความชัดเจนมากขึ้นเนาะแต่ surrender เนี่ยเดี๋ยวเปิ้ลขอเปิดก่อนว่ามันแปลว่าอะไรทำไมถึงเป็น hangman เกิดขึ้นตรงนี้คะ next move ของเขาคืออะไรคะทำไมถึงเป็น hangman Guardians of Wands Queen ถือไม้นะคะ จะมีการ action 8 ดาบ เขาจะให้คุณเป็นคน action กองเนี้ยก็รู้สึกว่าเป็นแบบนั้น หมายความว่าถ้าความสัมพันธ์ เป็นแฟนกันเป็นครอบครัวมาก่อนเขาอะอยากเริ่มต้นใหม่คือยังอยากไปต่อคุณนึกออกไหม Justice คือไพ่ของการที่ยังไปต่ออยากจะเริ่มต้นใหม่แต่มันอยู่ที่คุณค่ะว่าคุณจะ ยังอยากไปต่อเขาไหมอะถ้าเกิดความสัมพันธ์ของคุณมีปัญหานะแล้วตอนนี้มันเหมือนแบบแคร็กกันหรืออะไรก็ตามนะเขาอยากเริ่มต้นยังอยากไปต่อคุณในฐานะคนเป็นแฟนหรือว่าเป็นครอบครัวแต่มันขึ้นอยู่กับคุณค่ะว่าคุณจะไปไหมเพราะว่าเขาไม่ทำอะไรไงเขาพันธนาการตัวเองแล้วเขาห้อยหัวคือให้คุณเป็นคน action ว่าคุณจะเอายังไงกับความสัมพันธ์นี้แทนที่เขาจะ move เองใช่ไหมเขาไม่ move เขาให้คุณเป็นคนตัดสินใจนะอันนี้กรณีที่เป็นแฟนกันนะหรือว่าแต่งงานกันแล้วนะแล้วแบบมีปัญหากันเขาก็จะให้คุณเป็นคนตัดสินใจนะส่วนคนที่เป็นคนคุยหรือใดๆก็ตามเปิ้ลคิดว่าถ้าเป็นคนคุยหรือความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเขาก็จะบอกคุณว่าเขาแล้วแต่คุณนะเขาจะค่อยๆพัฒนาแต่ว่าถ้าคุณไม่โอเคกับการช้าของเขาคุณจะไปเขาก็ไม่ว่านึกออกปะแต่ว่าเขาอาจจะทำเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นสิ่งที่เป็นก็คือเขาจะไม่ได้ move อะไรที่มันดูหวือหวามากสำหรับความสัมพันธ์ของคนที่เลือกกองนี้นะเปิ้ลคิดว่าเขาก็มีธงของเขาอะว่าถ้าเกิดเขาจะพัฒนากับใครสักคนนึงเขาต้องช้าๆเพราะเขาอาจจะยังไม่พร้อมใดๆก็ตามเขายังอยู่ในเรื่องหน้าที่การงานหรือการเงินยังต้องเพิ่งเริ่มคือเขาเป็น1เหรียญอยู่อะเขาอาจจะหาตังค์อยู่หรือการงานยังไม่พร้อมเพราะฉะนั้น next move ถัดไปเขาอาจจะไม่ได้ move มากแต่ว่าถ้าเกิดคุณรู้สึกว่าคุณไม่โอเคคุณต้องการอะไรคือเขาทำได้แค่นี้ถ้าคุณโอเคคุณไปต่อเขาเขาไม่ได้จะไล่คุณไปไหนแต่ถ้าคุณรู้สึกว่าเสียเวลา แบบอยู่ไม่ได้ละเขาก็จะให้คุณเป็นคนตัดสินใจว่าคุณก็เลือกทางของคุณก็ได้เขาก็โอเคกับการตัดสินใจของคุณอะไรแบบนี้เนาะ เปิ้ลคิดว่าเป็นแบบนั้นเนาะกองนี้ดูแบบ ไม่ทำอะไรเลยเปิ้ลคิดว่าเขาอาจจะมีปัญหาไม่พร้อมอะไรอย่างงี้เนาะในเรื่องการงานกับการเงินนี่แหละเนาะอาจจะแบบเพิ่งเริ่มเพิ่งแบบ เก็บเล็กผสมน้อยหรือเปล่าอาจจะยังไม่ได้พร้อมที่จะเหมือนแบบยังฐานะการเงินไม่มั่นคงการงานยังแบบไม่มั่นคงอะไรอย่างงี้ก็เป็นไปได้เนาะลองให้โอกาสค่ะถ้าเกิดว่ามันเป็นเคสแบบนั้นคุณลองพูดคุยกันก็แล้วกันเนาะถ้าเรารักกันคุณก็ ลองดูว่ามันมีโอกาสไหมแต่ถ้าเกิดดูแล้วมันดูไม่มีทิศทางและเสียเวลาคุณ move ได้นะ ไปเจอคนใหม่ที่ดีกว่านะคะต่อมา Card of Time ค่ะของคุณคือช่วงเวลา เลข3เนาะ3วันหลังจากนี้3สัปดาห์หลังจากนี้หรือวันที่3ก็ได้เปิ้ลก็ยังรู้สึกว่าเป็นอย่างนั้นวันที่3คือวันที่3ในเดือนถัดไปเนาะหลังจากที่คุณมาดูคลิปนี้ค่ะอาจจะเป็นกรกฎาคมสิงหากันยาก็ได้หรือว่าหลังจากที่คุณมาดูคลิปถ้าเป็นเดือนอื่นหลังจากนี้เนาะก็เป็นวันที่3เนาะหรือ3วัน3สัปดาห์ก็เป็นไปได้เหมือนกันโอเคจบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้หวังว่าจะชอบกันยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ค่ะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ